ครับผมสวัสดีครับมาพบกันในคลิปส่งท้ายสำหรับค่ำคืนนี้ครับดาวโจนส์นะครับ สำหรับเมื่อคืนดาวโจนส์ต้องขออภัยครับที่ขารูดไม่มานะครับมาแต่เบิ้ลนะครับ ก็รุ้นกันต่อวันนี้นะครับ ก็มีบางท่านบอกว่าลาวพัฒนาปิดนะครับพรุ่งนี้ผมก็ไม่ทราบพอดีผมวางก่อนเนาะยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมปิดไว้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวไว้วันจันทร์วันอาทิตย์ค่อยเปิดใหม่แล้วกันนะสำหรับลาวพัฒนาครับ วันนี้พูดถึงหวยรัฐบาลก็แต้มเดียวเนาะเสียดายครับแต้มเดียวเน้น07มา08ก็ชุดวินมา0880นะครับ ตัวรอง0เดินมาเลขบนล่างอีก ครับเรามาคุยกับดาวโจนส์กันแล้วกัน ดาวโจนส์เปิดที่ลบครับ ส่วนตัวผมได้ที่ลบนะครับใครได้ตัวไหนก็เรื่องตรงนั้นนะผมคิดตัวนี้นะครับ เปิด35918ครับ35918ถ้ามองเบื้องต้นในกลุ่มเลขคี่ครับขาด3กับ7 7กับ3นะครับ3กับ7 7กับ3เลขหรืออาจจะมาครับกลุ่มเลข ถ้า3จะคู่กับ4ถ้า7จะคู่กับ0ใจผมเอ็นเอียงไปทาง7นะครับใจผมเอ็นเอียงไปทาง7ถ้ามาท้าย4ถ้ามาท้าย4ท้าย3ขออภัยแล้วกันนะครับค่ำคืนนี้วิ่งบนรูล่าง7ครับสำหรับขารูดนะครับวิ่งบนรูล่าง7นะครับ3คู่ที่ผมชอบนะครับ3740ครับ3740 47 30 9780อ่าฮะ9780 100 เมตร8ครับ100 เมตร8ครับไป แล้วก็เผื่อเบิ้ลต่อครับติด44ไปนะครับใครอยากได้คู่44ลองไปดูตามตารางเอาเนาะ ก็3ตัวครับ837 840 847 830 897 880 800แล้วก็884 844นะครับ ดาวโจนส์ค่ำคืนนี้ได้ประมาณนี้นะครับได้ประมาณนี้ ถ้ามาความน่าจะเป็นอื่นขออภัยแล้วกันครับ เนาะพูดถึง สวยไอ้3ท้าย3ท้าย4ก็สวย ยังไงขอมาช่วงนี้แล้วกันครับอย่าลืมนะครับ จับที่ลบนะครับถ้าขึ้นบวกเบาๆครับ ราตรีสวัสดิ์ครับตื่นเช้ามาขอให้รับทรัพย์กันทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม